รวยแค่ไหนถึงกล้าจ้าง ชมพู่ อารยา ขุมทรัพย์วาวน้ำแวววรรณ จับเงิน100 ล้านตั้งแต่อายุไม่ถึง 20 ทำความรู้จักวาวน้ำแวววรรณ แก้วโกมินทร์ สาวน้อยร้อยล้านอายุเพียง 21 ปี แต่เป็นเจ้าของธุรกิจแบรนด์โรสโกลด์มูลค่าหลายร้อยล้านบาท ผู้ที่สามารถคว้าซุปตาร์ตัวแม่อย่าง ชมพู่ อารยา มาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ ขอบอกเลยว่าประวัติไม่ธรรมดาสุดๆ ประวัติไม่ธรรมดา สวมวิญญาณแม่ค้ามาตั้งแต่เด็ก ที่บ้านทำธุรกิจร้านขายส่งเครื่องประดับที่สำเพ็ง จึงทำให้ชอบการค้าขายมาตั้งแต่เด็ก มีความใฝ่ฝันอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ เพราะจะได้ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ใช้ อายุ 13 ปีเริ่มหาเงินเอง ตอนนั้นรู้สึกว่าทำไมพ่อแม่ถึงไม่ค่อยพาไปเที่ยว รู้เหตุผลว่าเป็นเพราะธุรกิจซบเซา จึงเริ่มคิดขายของ โดยนำสินค้าที่ร้านมาขายก่อน ฝากร้านค้าตามหมู่บ้านวางขาย โดยบอกว่าจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ เริ่มมีเงินเก็บหลักพัน จึงคิดหาช่องทางสร้างรายได้ต่อ ด้วยการดูว่าสินค้าอะไรที่เป็นเทรนด์ในช่วงนั้น ช่วงนั้นเทรนด์ยางถักหรือลูมแบนกำลังมาแรงเลยตัดสินใจลุยทำธุรกิจ มันทำเงินได้ถึง 70,000 ถึง 80,000 บาท คิดที่จะขยายธุรกิจ จึงนำเงินตรงนี้ไปซื้อพื้นที่โฆษณาบน Google แต่ทว่ากระแสของยางถักกลับลดลง เงินที่ได้มาจึงหายไปหมด เมื่อไปปรึกษาแม่ท่านก็ให้กำลังใจ โดยบอกว่าถือเป็นการได้เรียนรู้จะได้มีประสบการณ์ เมื่อทำมาได้สักพัก เริ่มมีความคิดว่าใช่ทางหรือไม่ จึงเปลี่ยนประเภทธุรกิจ หันมาสนใจในธุรกิจสายรัดข้อมือเพื่อสุขภาพ และหนึ่งก็มาร่วมธุรกิจด้วย ภายใน 2 ปี มีทีมงานหลักร้อยทั่วโลก ช่วงนั้นแตะเงินถึงหลัก 10 ล้าน จุดที่หันมาทำธุรกิจของตัวเอง หลังจากประสบความสำเร็จ เริ่มอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เพราะเธอเป็นคนดูแลผิวชอบสะสมสกินแคร์ มีอยู่วันหนึ่ง หนึ่งพูดขึ้นมาว่าทำไมไม่ทำแบรนด์ของตัวเองไปเลย จึงเป็นจุดที่ทำให้เกิดแบรนด์โรสโกขึ้น ผลิตภัณฑ์ตัวแรกเป็นครีมบำรุงหน้า มีเสียงตอบรับดี เพราะใช้ตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์ ทุกคนรับรู้ว่าสภาพผิวหน้าของหนึ่ง เมื่อใช้ครีมตัวนี้ผิวหน้าดีขึ้นอย่างไร พวกเธอเลือกใช้ความจริงใจเป็นจุดขาย จนครีม 20,000 กระปุกขายหมดเกลี้ยง และสามารถแตะเงิน100 ล้านได้ภายในปีแรก คว้าซุปตาร์ตัวแม่เป็นพรีเซนเตอร์เมื่อประสบความสำเร็จ จึงเริ่มมีการขยายธุรกิจไปเรื่อยๆ ด้วยสโลแกน สร้างสินค้าพรีเมียมเพื่อลูกค้า สร้างชีวิตที่ดีที่สุดเพื่อตัวแทน เพราะหวังให้สินค้าไปไกลระดับโลก จึงตัดสินใจชวนซุปตาร์ตัวแม่อย่าง ชมพู่ อารยา มาเป็นพรีเซนเตอร์ของคอลลาเจนตัวใหม่ อย่างสัคนะคอลลาเจน ตอนแรกเธอมีความกังวลเพราะกลัวถูกมองว่ามีอายุน้อยเกินไป จะมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ แต่สิ่งที่คิดทั้งหมดก็หายไป หลังจากที่ได้เจอกับชมพู่ อารยา พร้อมกับสองหนุ่มสุดแสบ อย่างสายฟ้าและพายุ เธอเอ่ยปากชมว่าชมพู่มีนิสัยน่ารักมากๆ ในโทรทัศน์เป็นอย่างไร ตัวจริงก็เป็นอย่างนั้น ตอนแรกเธอประหม่ามาก ไม่กล้าชวนคุย ชมพู่จึงเป็นฝ่ายชวนคุยตลอด